สาหร่าย แดกไหม เลียเลีย
อะไรสักอย่างเลยมันเอาตลอด
สาหร่ายนี่
จนกูลงสงสารมันเนาะตอนกลางวันกูเอาม่วงให้กิน
กินด้วย
สั่นเลยกิน เอา
ชอบแล้ว
อยากแล้วแล้ว
ตามแล้ว มันติดไม้แล้วมันไม่มา
เข้มไฟ ทุ่งดิ กูล็อกคอถุงออกไอ้ที่หาย สองเที่ยวแล้วมันอ่ะเรื่องเผ็ด นู่นกระโจนตรงนู้นนู่นข้ามไปนู่นที่แรกมีน้ำมาเลี้ยงที่แรกโอ้โหก็ตายวัว มันเป็นโซนทั้งหมดแล้วโทรศัพท์ที่ที่ที่ แล้วเดี๋ยว
กี่เดือนแล้วพ่อเนี่ย
ข้าวห้าเดือน
เดือนประมาณนี้
สี่เดือนไปแล้วห้าเดือนมันออกพฤศจิกาเลยนับธันวากันก็ออกธันวา
เออใช่ยี่ประมาณวันคริสต์มาสแถวนั้นน่าจะออก
มันชอบชนแล้วเนี่ย พ่อ
เป็ดมันจะโคมลูกเดียวอ่ะ ผมนั่งไอ้ที่ผายโคมใส่หัวกูเลยที่ผาย
ไหนพี่ เออ มีเรื่องด้วยเออ
บอกกูพอแล้วสามตัวนี่กูไม่ไหวแล้ว โอ้โหพอ
รู้เรื่องไหม
อยากควิด
ห้ามชนรู้เรื่องไหม
อืม
เออ
มันดูสง่าดี ไอ้ลูกทุ่งก็สง่า ไม่ได้ไม่ค่อยสง่า
ห้ามชนนะครับ
หาพ่อแล้ว เธอไปตีมัน
กินน้ำมันก็เห็นกินอะไรจะกิน ปาดมะม่วงไม่ทันสั่นเลยโอ้โห ก็คุบจะกินยังไงช่วงวน ปาดถ้าไม่ทันให้กิน
หกเดือนละ แต่ดูช่วงหลังมันยังแหลมๆอยู่นะพ่อเนาะ ยังไม่มันไม่กลมเหมือนในไอ้ลูกทุ่ง
โอ้ยนั่นมัน มันจะเป็นหนุ่มมันเป็นกระโจน
อืม แหลม
กูไม่ได้เด็ดยาให้กินละ หัดกินเองเหอะ
ขนสั้นแล้วเงาดีจังเลยเนาะ
ใช่เกาอยู่ไอ้นั่นที่ผายอะ คันคอ ให้ลูกคอ
เว้ยหางแหว่งอะพ่อ
ก็บอกเขาเหยียบหาง กูเพิ่งเอายาพ่นน่ะ
หางแหว่ง
เป็นแผลมึงอย่าไปตะเก็ดน่ะว่าไอ้ที่ผายตัวไหนไม่เหยียบหาง
อืม อืม
ดูหางเป็นแผล
ไอ้ลูกทุ่งหรือเปล่าหมันไส้
พวกที่ไหนก็คือแหละตัวพวกนั้นแหละอยู่ในคอกคอกก็กว้างที่ผายไปเหยียบแม่งหมด แต่ว่าก็ต้องขยายออกสองต้นมันก็มีคาไปแล้วมันจะแคบแคบ แคบแล้วกลัวเป็นสัตว์เป็นอะไรโผเหยียบเป็นอะไรกันงั้นเป็นสัตว์ก็ต้องจับไอ้พวกนี้
ไปไหนกันอีกอะ
โอ้สงสารจับมัดเจ้าเลย
ไปย้ายที่ สาจะมาแม่งไก่นะ โดนหนามมั่งอะไรมั่งเกี่ยวเธอช่วยพ่อถือไหม
ทับไม่ได้ว่ะ หาอยู่
อืมเดี๋ยวนั่งอยู่นี่กันดีกว่ามั้งเข้าไป
เริ่มเย็น
มันมีร่มอยู่
เริ่มเย็นแล้วเย็นก็เริ่มออกกิน
เดี๋ยวเราไปมันก็เดินหนีอีกไง
มันมีหลายร่ม
กูก็ต้องตามไม่ได้หรอกมันผ่าลวด
ไม่หนีหรอก
เมื่อกูกันนะมันไม่มีไฟไม่ได้พังลวดหลายเที่ยวละ มางี้กูกันนี่ไม่